นี่ไงเด้งแล้วเด้งแล้วเร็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 วของดีมีหนเดียว
ขายตก
โอ้เต้เต้เต้สั่งเราตื่นดีแล้วใช่ไหมเต้สั่ง
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
มันต้องทำเสียงเข้มด้วยอ่ะ โอ้ จริงมาปะเนี่ยวันนี้
น่าจะมาน่าจะมา
โอเค
น่าจะเจอตอนเย็นๆอ่ะ
ตอนเย็นเย็น
ณที่นี้นะครับ เคลียร์เงินแก๊ง ส่งของแก๊งภายใน 6 โมงเย็นนี้นะ
648 เอ้ย
ของแก๊งภายใน6
6
โมงเย็นนี้ ประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
648 648
ส่งที่พี่คนเดียวเลย ที่พี่กับคิง ถ้าเจอพี่ก็ส่งพี่เจอคิงส่งคิง
เราไปจีเด็กกันต่อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตูดสาว
มีทำอะไรมียังไม่ทำอะไร
เอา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  อู้อู้เอาเอาจะ
เฮ้ยมันมีกางเกงขายาวด้วยเหรอ
มีสิ
ของแก๊งเหรอ
ใช่ สีเดียวกับเห็นปะ
หนูเพิ่งรู้
เห็นไหมใส่แล้วตูดเป็นเนี่ยนี่เลยเห็นปะ
ด้วยเด้ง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 
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้แบบ
อันนี้ต้องเด้งแล้ว
อันนี้แบบแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ใช่ค่ะ หนูเพิ่งตื่นเลย
นี่ไงเด้งแล้วเด้งแล้วเร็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 วของดีมีหนเดียว อุ๊ย อันนี้เฉพาะทำให้
ต้องคาราพีถีบมีด้วย
เอ้านี่ทำให้ลูกสาวดูคนเดียวนะเนี่ย ผู้หญิงถึงผู้หญิงเราต้องทำให้ดู
<laughs>
ไหนขอดู
เอ้ยมีจะไปทำอะไรอ่ะเย็นนี้ครับ
ไป จะไปจีเหล็กแล้วก็มีก็จะส่งของแล้วก็เรียบร้อยแล้ววันนี้ หลั่นล้าได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย อืม ตอนนี้เราฟาร์มอะไรอะฟาร์มหมูเหรอ
ใช่ครับหนูน่าจะไปฟาร์มหมู
หมูสรุปแล้วได้เท่าไหร่
หนูมีเงินอยู่50,000มันได้คันละแสนครับมี หนูจะฟาร์มใส่ตู้ไว้ก่อน
พัน
เดี๋ยววันที่3ค่อยไปแพ็คค่อยขาย
อืม
วันจะฟาร์มไม่ได้ฟาร์มมันก่อนก็ไม่ได้ฟาร์มหนูไม่ได้ฟาร์มมา2 วันนะมามี
จริงเหรอ
ใช่ครับ
มีก็มาเหม่อเหม่อฟาร์มมาเหม่อเหม่อกระท่อมเนี่ยแล้วก็อันนี้ด้วย
หรือว่าหนูขายของในตู้กินไปก่อนตอนเนี้ย ดูดิ
สู้ๆเราสรุปแล้วตีไอ้นี่ได้ยังบูบูได้ยัง
ยังเลยครับมามี
3 วัน
ยังมีบูอย่างละหนึ่งอยู่เลย
ฮะอะไรอย่างละหนึ่ง
บูปิ้นเนี่ยหนูมีแค่อย่างละใบเดียวอยู่เลย
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็หนูโดนไปรอบก่อนเยอะ
อ๋อ
อยากใช่ครับต้องรีบหาเงิน
หนูตีกับใครรอบก่อนอ่ะ
ตีกับ โอเวอร์
กี่หนูที่หนูบอก7-8พัวเหรอ
หนูโดนไปไม่จำ
อะไรอ่ะ เน็ตตัด
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.